นี่คือความสุขของ FC นะทุกคนเพื่อนๆที่อยู่ใน TikTok ต่างคนต่างก็มีช่องใน TikTok ผมบอกไม่ได้นะว่าเยอะเท่าไหร่แต่บอกว่าเยอะมากคือจักรวาลชาลีในแอป TikTok เลยนะครับทุกคน เพื่อนๆเขาก็เอาคลิปเก่าๆของชาลีและขุยอันที่รู้จักกันใหม่ๆมาลง ทุกคนต่างก็มีความสุขที่ได้เอามาลง ไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่าหรือคลิปใหม่ในจักรวาลชาลี ไม่ว่าจะเป็นชาลีขุยอัน หรือจักรวาลชาลีคนอื่นๆ เป็นน้องๆ เพื่อนๆใน TikTok ก็เอามาลง และทุกคนต่างก็มีความสุขที่ได้เอามาลงนะทุกคน ฐาน FC นี่สำคัญมากนะครับทุกคน เพราะว่า FC จะช่วยผลักดันให้คนที่เรารู้จักโฮสต์นั้นๆ หรือดาราท่านนั้นๆ ได้มีคนรู้จักมากขึ้น และก็มีชื่อเสียงเพิ่มขึ้น ผมจะบอกว่าถ้าอยากจะมีความสุขก็เข้าไปในจักรวาลชาลีนะ ถ้าเข้าไปแล้วคุณจะออกมาไม่ได้ หรือคุณเครียดๆอยู่ คุณก็จะมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะออกมาทันที ฐาน FC ก็มีส่วนสำคัญนะครับ ที่ซอยผลักดันดาราหรือโฮสต์ที่อยู่ใน TikTok ท่านนั้นๆ ให้มีชื่อเสียงให้มีคนหูจักเพิ่มขึ้นอีก ผมเคยเห็นหลายคลิปนะครับ แม่ทัพชาลีเพิ่นเข้าไปคอมเมนต์ช่องของ FC ใน TikTok แสดงว่าเพิ่นก็รับรู้คือกันว่าเฮาเฮ็ดหยัง สนับสนุนเพิ่นจังใดบ่แม่นเฉพาะแม่ทัพชาลีที่เข้าไปคอมเมนต์ช่องของ FC สาวๆในอาณาจักรชาลีหรือคนอื่นๆก็ไปคอมเมนต์ช่องของ FC คือกันเฮ็ดไปเถอะครับ ถ้ามีความสุข ก็มีความคิดเห็นจาก FC เหมือนเดิมนะทุกคนว่าเขาคิดกันยังไงเม้นกันยังไง คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าน่ารักมากๆพ่อหนุ่มคลั่งรักครบ1 ปีแล้วนะชาลีขุยอัน เราติดตามทั้งคู่มาตลอดดีใจมากๆ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าลุ้นคู่นี้อยู่ห่างๆ เรา FC ได้แต่ลุ้นและเคารพการตัดสินใจของเขาทั้งสองคนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้จับมือกันไว้ ไม่ว่าสถานะใดก็ตามรักชาลีและขุยอัน เม้นต่อมาก็บอกว่าคิดถึงขุยอันตอนนั้นจัง และคอมเมนต์ต่อมาคอมเมนต์นี้ก็น่ารักมากนะทุกคนเขาก็บอกว่าไม่ว่าแม่ทัพจะเลือกใคร แต่ช่วงเวลานี้ขอมีความสุขกันทั้งคู่พอ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเม้นต่อมาก็บอกว่า save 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 เก็บไว้ขอบคุณครับ และเม้นต่อมาก็บอกว่าคลิปโคตรดีมากเสพความสุขเมื่อทะเลาะกันเอง และเม้นต่อมาก็บอกว่าความสุขของ FC แม้ว่าข้างหน้าจะเป็นเช่นไรเราก็จะติดตามทั้งคู่ตลอดไป และเม้นต่อมาก็บอกว่าเราก็อยู่กับเขามานานเหมือนกันนะเนี่ย ทุกเหตุการณ์เลย คอมเมนต์นี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนก็ขออภัยคอมเมนต์ไหนที่ไม่ได้อ่าน คือคลิปใน TikTok จะมีเพลงประกอบด้วยและทำให้เรารู้สึกว่าเราอินไปกับเขาสองคนนะ แต่ใน YouTube เราต้องตัดเพลงนั้นออกเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์นะ เราเลยเอาเพลงมาลงไม่ได้ เพื่อนๆอยากจะรู้ว่าเขาเอาเพลงอะไรกันมาประกอบคลิปชาลีขุยอันในต่อต่อก็เข้าไปดูกันได้เลยนะทุกคน ในต่อต่อจักรวาลชาลี ช่องของเพื่อนเยอะมาก